รู้แล้วพี่เคนนะหล่อทะลุแป้งอะหล่อมากเลยเนาะอยากเป็นเหมยลี่มากนะรู้ปะ
สุดๆหรอ แต่หนูเป็นคนสวยค่ะหนูเป็นเหมยลี่แล้วค่ะตอนนี้
โอ้แรงมาก
อุ้ย
สุดๆหนูฟังนะเรื่องนี้ทำให้หนู inspiration ในการขึ้นรถไฟฟ้าแล้วหนูพยายามหาคุณลุงตลอดเจอลุงจริงเป็นลุงเลยเป็นลุงเลย
ลุง
68
คุณลุงคุณป้าอย่างนี้นะ
ไม่ใช่คุณลุงแบบว่าหล่อๆแบบที่เขาเห็นกันลุงคือลุง uncle
ไม่แล้วคนบ้าอะไรชื่อลุงเนาะ
แล้วน่ารักอะไม่ไหวแล้วอะ
เออ วันนี้มีแฟนแล้วไงวันนี้มีแฟนแล้วไง
ขออนุญาตปรับโหมดได้ไหมครับ
ค่ะ
ที่รักที่รัก
ว้าว
คือเรา อันนี้คือกลัวหรืออะไรอะ
ขอกินกาแฟกับกูเขิน
เขินกูสาแต่งหน้าหวานขนาดนี้ครับผม วันนี้เดี๋ยวจะเรียกแทนตัวกันว่าอะไรดีครับ คุณคริส เรียกคริสที่รัก หรือตัวเองหรือเธอ
มันก็ต้องที่รักหรือเปล่าทำไมที่รักถึงเรียกที่รักไม่ได้ล่ะ
เฮ้ย
ทำไม
ขอโทษนะพี่รักที่รักเป็นไบโพล่าป่ะ
อ่ะ ก็มันงอน